อ่ะฟรีนเบคกี้ค่ะ
ค่ะ
เดินทางมายาวไกลบ้าง วันนี้ฉากสุดท้ายของซีรีส์เรื่องนี้แล้วเป็นไงบ้างครับเราสองคนความรู้สึก
โอ้กว่าจะมาถึง
ยากมากใช่ก็รู้สึกรู้สึกโล่งอกแล้วกันใช้คำนี้แล้วกัน
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่ทุกคิวเพราะว่า
อือหือ
ทุกซีนไม่มีอะไรไม่มีอันไหนง่ายเลยค่ะ
ได้เลย
ใช่ยากทุกซีนเลย
ถึงวันนี้ว่าจะง่ายแล้วแต่ก็
ก็ยาก
ก็
อย่างดีฮะ
อยู่ดี
ยังยากอยู่ดีค่ะใช่
อยู่ ตลอดระยะเวลาในการทำงานของเราสองคนมันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมากน้อยขนาดไหนเพื่อมาเป็นสวมบทบาทนี้
ของของฟรีนอะเปลี่ยนเยอะ
อืม
รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนเยอะมาก เพราะว่าคุณปิ่นเขาจะมีความเรียบร้อยค่ะ แบบอ่อนอ่อนช้อยมากแบบอ่อนหวานอ่อนโยนแบบเหมือนผ้าที่พับไว้อะแต่น้องฟรีนอะไม่ใช่เลย
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าแบบพอเล่นเป็นเขาเราก็รู้สึกไม่ได้เป็นตัวเองเลยขนาดนั้น
อืม
ก็เลยต้องเปลี่ยนแรก ๆ ก็จะเกรงๆนิดนึงรู้สึกว่าแบบ เออทำอะไรไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่แบบช้าจังทำอะไรประมาณนั้นแต่ว่าพอแบบได้อยู่กับเขาไปเรื่อยๆ
นั้นนะ
จนถึงวันนี้คิวสุดท้ายก็รู้สึกว่า ก็
ทำได้แล้ว
ทำได้แล้วใช่ค่ะ รู้สึกว่าไม่ได้ขัดขัดใจกับเขาใช่
เหมือนเรานิ่งตามเขาไปแล้วปะ
เย็นขึ้นคิดว่าใช่ค่ะแบบ
เรียน
เรียบร้อยหรอ
หรอ
หรอ
ทำไม
อ่ะเมื่อกี้แล้วลูก
ของเบกกี้นี่นี่ว่ามีความคล้ายอนินเยอะ
เหมือนเลย
มากๆจริงๆก็คือเบกกี้เลยแหละแต่ว่าที่ยากที่ทุกคนน่าจะรู้ก็คือภาษา
อ่า
ภาษา
คิวแรกๆอ่ะคิวหนึ่งถึงสิบอ่ะภาษาไม่เข้าไม่เข้าปากหนูเลยแล้วหนูเครียดหนูเครียดมากว่าทำยังไงดีทำยังไงดีให้ว่าการถ่ายทำให้มัน
เข้าปากเลยเออ
flow กว่านี้เพราะว่าแบบหนูกลัวทุกคนเสียเวลาทุกอย่างไปหมดเลยหนูกดดันตัวเองมากๆหนูก็เลยแบบว่าโอเค เรามาทำกันบ้านเพิ่มดีกว่า ก็ก็คอยปรึกษาพี่ๆทุกคนว่าทำยังไงดี ก็ต้องเริ่มจากแบ่งวรรค <laughs> แบ่งวรรคการพูดใช่ค่ะ
หนึ่งว่าอ่า
แล้วก็ก็ค่อยๆคิดว่าค่อยๆดีขึ้นค่ะ ยิ่งยิ่งถ่ายเยอะขึ้นก็ค่อยๆดีขึ้น
นั่นแสดงว่าช้างต้องใช้เวลากับบทมากกว่ามากกว่าเรื่องอื่นเป็นพิเศษ
มากค่ะ
มาทุกคนทุกคนค่ะแบบ
everyone ใช่ค่ะ
คุณอาคุณแม่ทุกคนแบบเสด็จเนาะทุกคน
ทุกคนพูดเลยว่าแบบยากมากค่ะ
ยากมากภาษายากมากจริงๆค่ะ
ความความเปลี่ยนแปลงในตัวเองที่เห็นได้ชัดหลังจากที่แบบว่าเป็นตัวละครสองตัวนี้แล้ว
The same เลยนะ
เบคพูดเบคพูดชัดขึ้น
ขึ้น
เหรอคะ
อ่ะ
ใช่
จริงเหรอ
เออ
อ๋อ
มาคนอื่นอ่ะจะเห็นชัดมากกว่าตัวเอง
เนี่ย อืม
อืม
ที่มีอะไรเปลี่ยนมั้ย
นิ่งขึ้นเหรอ
ขึ้นอ่า
หรออ๋อเออ
นิ่งขึ้นนิ่งขึ้น
อาจจะใช่เพราะปกติอยู่พีกเหรอ
เนี่ยแต่แต่ก็ยังติดเล่นนะ
โอเค
เออแต่ก็เออไม่พี่นิ่งขึ้นแหละ
อืมประมาณนี้ใช่
อ๋อใช่
ทุกคนคาดหวังว่าอยากจะอยากอยากสิ่งที่จะได้เห็นในปิ่นภักดิ์จะมีอะไรบ้าง
เยอะมาก
เยอะเยอะมากค่ะทั้งวัฒนธรรมเนาะภาษาเสื้อผ้า
ขนม
ขนมอืมอาหาร
อืม อืม
แล้วก็
เออ
อะไร
แล้วก็สภาพแวดล้อม
อืม
ใช่ค่ะ
แบบตัวบ้านแล้วก็
location ถูก
location ใช่ค่ะ
อืม
location ก็ภาพสวยมากสีสวยด้วยค่ะ
อืม แทบจะรวมทุกสิ่งอย่างของวัฒนธรรมไทยเข้าไปในเรื่องนี้แล้วนะ
ใช
ใช่ค่ะมีทุกอย่างเลยเป็นงาน
่
art ดีๆงานหนึ่งเลยค่ะ
อืมแสดงว่าเราระหว่างถ่ายทำเราก็เสพงานพวกนี้ไปด้วยเหมือนได้
ใช
ใช่ใช่ค่ะพอเวลาเวลาเราเป็นตัวละครอ่ะเราได้เห็นทุกอย่างเหมือนกันกับที่คนดูได้เห็นเลยเพราะว่าเหมือนเราเหมือนพี่ฟิวอะเขาจะชอบพูดว่าลองคิดว่าเราเป็นคนดูเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเวลาที่เล่นเวลาที่สัมผัสจริงๆเวลาที่ได้ใช้จริงๆ
่ อืม
อืม
ใช่
มันมีทั้งเรื่องของเสื้อผ้าแล้วก็อาหาร
ค่ะ
อืม
อันไหนยากสุดสองสองสองอันสองอันนี้สำหรับเรา
เสื้อผ้ากับอาหารเหรอคะ
อินกับอะไร
อุ้ยยาก
เอออินเอออินกับอะไรมากที่สุดก็ได้
ยาก
อินกับอะไรมากที่สุด
อาหารไหม
อาหารอาหารค่ะ
เราต้องลงมือทำเองไหมอาหารยังไงอ่า
อาหารอาหารอ่ะคุณคุณปิ่นอ่ะเขาจะทำเองใช่เพ่ราะว่าเขาเป็นแม่สีเรือนมากเขาจะอยู่กับครัวอยู่ครัวกับคุณอาตลอด
เอ่อ คุณปิ่นจะทำใช
อืม
ใช่แล้วก็พอเวลาได้กินมันเหมือนเราไม่เคยกินสิ่งนี้มาก่อนเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอได้ลองทำก็โอ้ยากมากใช่แล้วก็
อืม ทุกอย่างใหม่หมด
ทุกอย่างใหม่หมดค่ะ
แสดงว่า skill การทำอาหารเพิ่มขึ้นเลยของพี่ฟีน
โหเยอะเยอะ
อืม
เยอะเยอะมาก
แน่นอน
อ่า
เออ
บางอันแบบช่อม่วงปั้นสิบ
อ่า
อ่ะ
อะไรเงี้ย
แต่ชอบม่วงง่ายนี่สำหรับพี่ฟี
เออ
อูจีบ
นที่พี่ฟีนบอก
ก็ก็ก็ไม่ง่ายแต่ก็ก็ทำได้ต้องใช้เวลานิดนึงใช่ค่ะ
แล้วเราอยากเราไปกินล่ะเราสายกินเหรอไปกินฝีมือเขาหรือยังไงเออ
ใช่เราจะคอยแบบว่าคุณปิ่นคะอยากอยากรับประทานอันนี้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 แล้วคุณปิ่นก็จะคอยทำให
ใช
เออ้
่
อย่างนี้เราต้องคอยควบคุมน้ำหนักไหม
มา
เรา
enjoy eating
เราไม่ได้อ้วนเรากินแซ่บ
กินแซ่บ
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 ในเรื่องของในเรื่องในเรื่องของเสื้อผ้า costume นี่ก็บอกว่าสอดแทรกความ
โอ
เสื้อ้ ความเป็นไทยไปเยอะ
โอ้เมื่อวานที่ที่ที่น้องใส่
ใส่ เมื่อวานเมื่อวานใส่ผ้าขาวม้า
ชื่อว่าอะไรนะผ้า
อ๋อ
ผ้าขาวม้า
ขาวม้า
อ่า
มีชุดหม้อห้อมมีผ้าขาวม้ามีชุดไทยด้วยมี
อือหือ
ชุดรำ
อืม
รำว่ะ
รำ
รำรำชุด
รำ
รำรำ
รำชุดรำ
ชุดรำ
รอเรือ
เออ
รำโอ้ยอะไรวะมีชุดรำด้วยทั้งภาคภาคเหนือด้วย
อืม
อือหือ
ค่ะใช่มี location ของภาคเหนือ
สวยมากสวยมากค่ะ
อ่าสถานที่ถ่ายทำถึง location ก็บอกที่สวยๆทั้งนั้นเลยที่แบบว่าที่มา
ใช
ใช่
ถ่ายทำ
่
ค่ะ
กัน เออจริงเราสมบัติสมบุกสมบันขนาดนี้ความรู้สึกแบบเหนื่อยไหมท้องไหมระหว่างการทำงานถ่ายทำเนี่ย
ก็ทุกวันแหละค่ะ <laughs> ก็อย่างอย่างที่บอกว่ามันยากมากมันมันมันยากด้วยภาษาแล้วก็บทหลาย
อืม
ๆ อย่างทั้งเรื่องก็ไม่มีซีนไหนง่ายเลยจริงๆใช่เพราะว่า
ไม่คิดว่าจะมาถึงวันที่ปิดกล้อง
คิวแรกๆอะเราคุยกันว่าแบบ เราจะถึงคิวที่ห้าสิบยังไงนะเราจะไปต่อยังไง
อ่า
เออ
นะเพราะว่าแบบแต่ละวันอะแต่ละซีนมันแบบกว่าจะผ่านไปได้อะกว่าพวกหนูจะแบบทำให้มันผ่านไปได้แต่ละซีนอะมันยากมาก
อืม แล้วแรกๆอะเบรกจะแตกตลอดเลยแบบว่าถ่ายถ่ายไม่ครบในหนึ่งวัน
เออใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
มันมีซีนยากสุดที่พอจะพอ spoil ให้ฟังได้ไหมว่าเป็นซีนเรื่องซีนแบบไหนอะไรยังไง
เอ่ออะไรอะเอาไหนดี
ซีนทำอาหารเหรอไม่ยาก
อืม ซีน
ซีนอารมณ์จะยากไหม
โอ้จริงๆจริงๆมันมันก็คือซีนที่ยากแต่ว่าพอเราผ่านมาแล้วมันกลายเป็นว่าเออเราก็
อ๋อ
อ่ะเราทำได้แล้วเราเราข้ามเราก้าวข้ามมาแล้ว
ทำได้ใช่ค่ะ ซีนอารมณ์เหรอสำหรับหนูอ่ะมันอารมณ์ทุกซีนเลยอ่ะเพราะเขาเป็นเขาเป็น
อืม
drama queen มากแบบคุณปิ่นอ่ะใช่ก็เดี๋ยวถ้าซีรีส์
เอ้า
on ก็จะได้เห็นว่าแบบ
น้ำตาหมดตัว
แค่ไหนอะค่ะ
เรากลัวแบบว่าจะเข้าถึงคนยากไหมด้วยภาษาด้วยแบบอะไรหลาย
ใช่
ๆ อย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูว่าไม่ยากค่ะเข้าใจง่ายปิ่นภักดิ์เข้าใจง่ายเป็นความรักแบบน่ารักมากสำหรับ
storyline น่ารัก
น่ารักมากใช่ค่ะ
ยืนยันว่าเรื่องมันย่อยง่ายแน่นอน ดูไม่ยากแน่นอน
ง่ายง่ายมากค่ะ
แสดงว่ามัน
หนังรักหนังรัก
หนังนะ
มันไม่ได้ดราม่าจ๋าเลยใช่ไหม
โอ้เออ
ว้า
โอ้โห
ย
ดราม่าก็มีค่ะ แล้วก็หนักหนักด้วย
เออ อ่า
ใช่
ค่ะ
มันเป็นการไล่ไล่
ไม่แสดง แสดงว่าคือดราละครดราม่า
ไล่เลเวลมากกว่าเพราะ
ไล่เลเวลไปเรื่อย
ใช
มันเป็นไล่เล่เวลแบบเราจะมีหลายๆ look ในในในซีรีส์ตั้งแต่แบบเด็กๆน้อง
จนกระทั่งทำงาน
ใช่จนจนกระทั่งจบเรื่องก็เป็นแต่ละ
งั้นแสดงว่าซีนกุ๊กกิ๊กก็ไม่เบาก็น่า
look
ๆเออ
จะกุ๊กกิ๊กกันแบบกุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊ก
อ้า
กิ๊กค่ะกุ๊กกิ๊กไม่ไม่เบาเยอะเลย
โอเค ตามภาษาคนรักกันของอันนี้กับ่ปิ่นใช่
ใช
แต่เดี๋ยวแต่เรื่องนี้มันรักแบบมีชาติตระกูลนะเรื่องแบบว่าเออเรื่องของเรื่องของในวังอะไรอย่างเงี้ยมันมันแตกต่างกับเรื่องโน้นมากน้อยขนาดไหนเรื่องก่อนหน้า
อุ๊ย
เรื่องนี้เขาก็มีชาติตระกูล
นี้ เออ
เรื่องนี้เรื่องนี้มันมีความแบบราชาศัพท์ความ
อ่า
โอ้
ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเงี้ยเยอะแล้วก็พอมันเป็นพีเรียดอ่ะมันจะมีความหัวโบราณนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแบบเออประมาณนั้นเนาะ
อ่า
แต่ว่าอันนินอะจะคิดไม่เหมือน ไม่เหมือนใครเลย เพราะเขาไปเรียนนอกมา
อ่า
ใช่
ใช่
แล้วก็จะเอามาแทรกใส่คุณปิ่นเยอะอยู่
งั้นแสดงว่าซีนอินซีก็มีความละเมียดละไมพอสมควร
มากค่ะละเมียดสุด
ละเมียดละไม
แปลสิแปลสิแปลให้ฟังดิแล้วไม่ทำไม
แต่ แปลสิ ความละมุนมัน
ละเมียดละไม
ความละมุน
ยังไง
ละมุนเหรอ
เออ
เออ
คะละมุนละมุน
ใช่เออแบบละเอียดอะไรประมาณ
ละอ๋อ
ละเอียดนะ
นั้นเออ
ละมุนละมุนค่ะ
เราเราเคยอยากแบบว่าเอาชุดที่เราใส่เข้าแสดงไปแบบเดินเล่นใส่ชุดไปช้อปปิ้งอะไรแบบนี้
ชุดนี้ก็ได้นะ
ได้นะ
ชุดนี้เดี๋ยวหนูไปใส่ไปช้อปปิ้ง
เออที่นี่ก็ได้อยู่นะ
น่ารัก
คนถ่ายรูปให้ตั้งแต่หน้าห้างนะคะข้ามใส่ชุดนี้ไป
ต้องไปไหนคะ
เอออ่ะพอเรื่องนี้มาแบบเจอกันอีกครั้งอ่ะ
อืม
ค่ะ
พอเรารู้สึกว่าแบบการทำงานร่วมกันมันเป็นยังไงบ้าง
โฟลว์ขึ้นไหม
เออมัน flow ขึ้นในด้านไหนบ้าง
เหมือนเดิมนะ
อืม
สำหรับสำหรับนสำหรับฟินเหมือนเดิมก็ทำงานกันเหมือนเดิมเนาะ
อืม อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมีอะไรยากภาษายากอย่างเดียว
ภาษาอย่างเดียวเลยแต่ว่าต่างคนต่างเข้าใจว่าเออมันก็
ภาษายาก
ใช่
ยากจริงๆอะ
แต่ว่าการทำงานของคุณในในการที่แบบรับส่งกันอะไรอย่างเงี้ยมันมันง่ายกว่าเรื่องนู้นไหมมันมันดีมันรู้สึกว่าเอ้ยโอเค มันง่ายกว่าในการที่แบบเอ้ยเราส่งไปแล้วเขารับมาเขารับมาแล้วก็โต้กลับได้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ยากกว่า
ยากกว่าใช่ไหม
ไหมรู้สึกรู้สึกว่าเรื่องฟินรู้สึกว่าเรื่องนี้ยากกว่าเพราะว่าด้วยด้วยบทด้วยอะไรภาษา
ภาษามาอันนี้ด้วยที่ต้องมาคิดอีกทีนึง
ใช่
อ่าต้องมาแต่เราต้องแปลความ
มัน มันไม่สามารถเปลี่ยนบทได้เลยอะค่ะแบบ
อืมอืม
มันไม่สามารถจำแค่ความเข้าใจได้อะมันต้องจำบท
อืม
อืม
ทั้งหมดแบบ
เขียนยังไงก็อาอาจจะในบางบางครั้งที่เราอาจจะแบบตัดคำนี้คำนั้นได้แต่ว่าน้อยมากๆค่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แสดงว่า improvise ไม่มีเลยสำหรับเรื่องนี้
ไม่ยากยากมากค่ะ
ยากยากค่ะ
อิมพอยไม่ได้เลยเพราะว่าพออิมพอยปุ๊บคำปัจจุบันพูดออกมา
ผิด ผิดละผิดละค่ะ
ไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ
มีมีคำหรือประโยคไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำความเข้าใจกับคำคำนี้ยากจังมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าปากสักทีอะไรเงี้ย
เอาจริงๆก็เยอะนะแต่ว่า
ที่เรายังพอนึกได้ตอนนี้
บอกทุกเขา
ทุกคำเลยค่ะจะเริ่มจากคำไหนดีอืม
พี่พี่ตักใสนะยากอันเนี้ยสำหรับฟีน
แบบใส่อ๋อ
จากสาย
พี่ตักใสเสียชีวิตอะไรประมาณเนี้ยสิ้นชีพพี่ตักใส
พี่ตักใส่พื้นที่พี่พื้นที่พี่ตักใส่
อคันตุกะอคัน
อ่ะอ่ะอาคันตุกะก็
อคันตุกะ
กาอาคาตุกะเออ
ยากแขก
พอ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 ใส่ในแบบว่าใน sentence ยาวๆอะ
แค่ ในใน dialogue นั่นน่ะ
อคันตุกะกลายเป็นอะไรไม่รู้ที่เราพูดออกมา
ใช่ เราต้องมานั่งแปลอีกว่าแบบคำราชศัพท์แปลว่าอะไรใช่
คือว่าอะไร
มีหลายคำที่ยากค่ะ
เรื่องเรื่องอ่ะเรื่องนี้คุณดูจะได้อะไรอ่ะจริงๆแล้วสำหรับพี่
หนึ่งเลยคือได้อันนี้แหละซอฟต์พาวเวอร์ของเราที่จะได้เห็นว่าแบบประเทศไทยมีอะไรบ้าง
ใช่ รู้จักไทยแลนด์มากขึ้น
ใช่อยู่ในนี้เลยใช่ค่ะแล้วก็ความน่ารักเนาะของปิ่นกับอนินน่ารักมากค่ะ
หนูรู้สึกว่าเขาเป็นคู่หนึ่งที่ไฟ like ไฟที่จะอยู่ด้วยกัน
อืมเขาต่อสู้กับความรักเยอะมาก
มากๆแม้ว่าจะเจออุปสรรคอะไรเขาก็ต่อสู้
ๆอืม
อย่างในความที่มันเป็นพีเรียดอะแต่ว่าเราเบกกี้อย่างเงี้ยเราเป็นฝรั่งเราจะทำให้แบบผู้ชมอะก้าวข้ามตรงนี้ของเราไปได้ ยังไงบ้างลูก
คือจริงๆ ตอนแรกอะหนูก็พยายามที่จะแบบเบรกคำให้พูดไทยให้ชัดที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ว่าก็อาจจะยังมีบางคำที่ไม่ได้ชัดขนาดนั้น แต่หนูก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเสน่ห์บางอย่างก็ได้นะจะแบบน่ารักก็ได้
อ่า
เพราะว่ามันคือตัวละครของอันนี้ที่เราเอาออกมาค่ะ
ใช่เพราะว่าบ้านเขาเป็นลูกครึ่งหมดเลยใช่
หน้าตาเหมือนหนูหมดเลย
ตีตรงแล้วตรงแล้วใช่ไหม
แม่เห็นไหมล่ะ
อย่างนี้แสดงว่าคือแบบว่าแฟนๆน่าจะต้องมาหลงรักตัวละครทั้งสองตัวนี้อีกแน่นอน
อยากให้หลงรักค่ะ
หลงรักหมดเลยทุกตัวละครน่ารักมากค่ะใช่ทุกทุกทุกตัวละครเขาจะมี
ใช่
character ของเขาที่แบบน่ารักเนาะ
ใช่ใช่ในแบบของตัวเองค่ะ
ใช่
เดี๋ยวมีชวน
งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวมีชวนแฟนๆมาใส่ชุดกับแบบเราแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ไหม
เออ challenge กันหน่อย
อ่
เออ
ว้
า
คิวกันอะไรอย่างเงี้ย
าจะมีหรือเปล่า
จะมีหรือเปล่าจะมีหรือเปล่าหนูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แสดงว่าไม่รู้
อ๋อไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
แน่
ไม่รู้
งั้น
อ่ะไม่มีอะไรจะฝากแล้ว
งั้นเดี๋ยวอยากอยากให้ฝากเป็นแบบว่าลองเป็นแบบ character ในตัวละครสักนิดนึงไหมอยากเห็นความน่ารักก่อนสักหน่อยในวันปิดกล้องเออฝากแบบ
อ่า
character ตัวละครนิดนึง
ฝากแบบ
อ่ะ
ฝากแบบในเรื่อง
ฝากแบบคุณปิ่นอะไรเงี้ยเหรอคะ
อ่ะฟังแบบคุณปิ่น่
ใช
อ๋อคุณปิ่น
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว้าย
ทำได้ไหม
ปกติก็
ตัวเราไม่ใช่หรอ
สวัสดีเพคะยีปิ่นเองนะคะ ก็ฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะเพคะ รับชมเร็วๆนี้เพคะ
ว้าอันนี้จะเป็นยังไงนะจะแบบว่า
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้จะต้องแบบแข็งๆนิดนึง
เขาจะแบบว่า
เก่งเก่ง
เขาคงแค่แบบว่า ไปดูเป็นพักด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย ไปนะคะ ลุยๆหน่อย
เออ
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ข
ะ
ค่ะ
อบคุณค่ะ ฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะ
เยี่ยมเยี่ยม